สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมกันทุกท่านเลยนะ คลิปนี้นะก็เป็น EP ที่ 2 ที่เราพูดถึงเรื่องของไส้กรองอากาศของเทียมนะโดยใน EP ที่ผ่านมาเราบอกไปแล้วนะเฉลยไปแล้วว่าไส้กรองของเทียมมันไม่มีรูอากาศตรงนี้ มันไม่มีรูอากาศตรงนี้นะ อันนี้เป็นของมีโอ125นะและก็มีอีกหลายรุ่นนะที่เขาไม่เจาะรูตรงนี้มาไส้กรองเทียมเขาไม่เจาะรูตรงนี้มานะเราขึ้นภาพเทียบให้ทุกท่านได้ดูว่าของแท้ของเทียมมันต่างกันตรงนี้นะทีนี้เราก็ได้บอกไปแล้วใน EP ที่ผ่านมาว่า ถ้าเราเอาไส้กรองของเทียมมาใส่เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเคยเจอหรือแม้กระทั่งมีโอ125คันนี้ มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นได้บ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะ อันดับแรกรูตรงนี้เป็นรูหายใจ รูหายใจก็คือ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานนะ เวลาที่เครื่องยนต์ทำงานลูกสูบอัดอากาศขึ้นไปเนี่ยลูกสูบอัดอากาศขึ้นไปปั๊บ อากาศส่วนหนึ่งกำลังอัดส่วนหนึ่งมันจะลอดแหวนลงท้องอ่าง เพราะว่าระยะห่างของปากแหวนมี ระยะห่างระหว่างลูกสูบกับแหวนมันมี ดังนั้นอากาศหรือว่ากำลังอัดมันจะลอดลงแหวน ลอดแหวนลงท้องอ่าง มาพอมันลงท้องอ่างปั๊บมันจะออกมาที่รูระบายของเครื่องยนต์ รถทุกคันรถทุกชนิดจะมีรูหายใจรูอากาศของเครื่องยนต์ พอรูตรงนี้ พอรูหายใจหรือว่ารูอากาศของเครื่องยนต์อุดตันปั๊บ ปัญหาเกิดแล้วทีนี้รถมันจะเดินเบาไม่ได้ เพราะว่าจังหวะที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นไป จุดระเบิดปั๊บ ลูกสูบเลื่อนลงเนี่ยอากาศมันต้านใต้ลูกสูบ อากาศมันต้านใต้ลูกสูบเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีที่ระบายออก ปกติลูกสูบเลื่อนลงปั๊บเนี่ยมันจะดันอากาศออกตามรูท่อระบายนะเวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นมันก็จะดูดอากาศเข้าในรอบต่ำๆเลื่อนลงมันก็จะดันอากาศใต้ลูกสูบลงใต้ลูกสูบออกมานะมันจึงเป็นผลทำให้รถมันไม่มีกำลังอัดรถมันเดินเบาไม่ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้อง FC ดังนั้น เวลาไปซื้อไส้กรองมา ให้ดูด้วยว่าของแท้มันมีรูไหมถ้าของแท้มีรูก็ให้เจาะนะให้เจาะแบบนี้เลย ให้เจาะเลยนะทีนี้ ในกรณีแบบนี้ เชื่อไหมว่าปล่อยน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องไม่ออกนะ ปล่อยน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องมันไม่ออกเลยแหละ นะเพราะว่า มันก็เหมือนกันกับเราเอาหลอดดูดน้ำขึ้นมาดูดน้ำขึ้นมาเราปิดข้างบนน่ะ เห็นไหมน้ำมันยังไม่ไหลออกเลยนะนี่ก็เหมือนกันรูพวกเนี้ย พอหายใจอุดตันปล่อยน้ำมันเครื่องไม่ออกนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดด้วยนะรถมันจะไม่มีแรงรถมันจะไม่มีกำลังรถมันจะวิ่งไม่ออกเดินเบาไม่ได้ พอรถเดินเบาไม่ได้ ท่านต้องไปปรับตั้งรอบเครื่องสูงๆทีนี้ปัญหาที่จะตามมา เวลาที่ลูกสูบเลื่อนลงเนี่ยมันไม่มีที่ไปซีลน่ะ ซีลทุกตัวมันจะดันออกเลยมันจะดันน้ำมันออกหรือซีลตัวไหนที่ ไม่ดีนะไม่แน่นเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยทั้งซีลนะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะนี่ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านจ้า